ขั้นตอนการฝากเงิน คลิกไปที่ฝากเงิน จากนั้นใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติม และกดดำเนินการต่อ ระบบจะแสดงจำนวนเงินที่ต้องเติมพร้อมเศษสตางค์ คัดลอกเลขที่บัญชี และไปที่แอปธนาคารของท่าน โอนเงินและใส่เศษสตางค์ให้ถูกต้อง ยืนยันการฝาก ระบบจะเติมเงินเข้าให้คุณทันที พิเศษแค่คุณแอดมาที่ Line แอด samartpro รับเครดิตฟรีทันที หนึ่งร้อย บาท รีบแอดมากันเยอะๆนะครับ